สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อใครอยากคุยกับคุณมากๆตอนนี้ Page of Cups Queen of Cups The Devil Five of Cups ลัคนาหรือราศีของคนคนนี้นะคะ เอ่อ มีน กรกฎ พิจิก ราศีธาตุน้ำ แล้วก็มีมังกรนะคะ อืม มีน กรกฎ พิจิก มังกร อืม คนนี้เป็นคนที่ดูรูปร่างหน้าตาดีนะ ดูสันทัด แล้วก็ออกแนวน่ารัก น่ารักมีเสน่ห์ มีเซ็กแอปพีลสูงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ดูสดใส ร่าเริง มีความมุ้งมิ้งอยู่ในตัวนะ ขี้อ้อน เอาใจเก่ง แต่งตัวเก่ง เป็นคนทันสมัย ช่างเจรจา ช่างพูด ช่างคุย แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์ <laughs> เป็นคนคุยเก่งนั่นเองนะคะ มีความอ่อนไหว มีความอ่อนไหวง่าย มีความเซนซิทีฟ แล้วก็มีความเป็นเด็กอยู่ในตัวค่อนข้างสูง คืออายุเขาจะเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่ายัง ยังมีนิสัยแบบเด็กๆอ่ะ ยังทำตัวเหมือนเด็กๆอย่างเงี้ย ใน ในบางเรื่องในบางสิ่งบางอย่าง คนนี้อาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณหรืออายุน้อยกว่าคุณด้วยนะคะ อ่ะ เขาเกี่ยวข้องอะไรกับคุณคะ คนคนนี้อืม มีความเป็นไปได้ว่าเกี่ยวข้องกับคุณในเรื่องของงาน อาจจะทำงานที่เดียวกัน หรือมีโอกาสได้รู้จักกันผ่านการทำงานนะคะ หรืออยู่ในสายงานเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ดูมีความชื่นชอบ ชื่นชม มีความชื่นชอบชื่นชมคุณอยู่ อืม เรียกว่าสนใจดีกว่านะคะ มีความรู้สึกสนใจในตัวคุณน่ะ คนเนี้ย คุณกับเขา ทำไมถึงดูแบบ ทำไมถึงดูกักๆอะ ดูเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่ ที่มันสานต่อไม่ได้ยังไงไม่รู้ เหมือนมีความชอบ มีความสนใจกัน แต่ว่า แต่ว่าสานต่อกันไม่ได้ สานต่อกันลำบาก หรือว่าอุปสรรคมันเยอะ หรือมันมีความกลัว มันมีความกังวลที่ ที่ไม่กล้า ก้าม เอ่อ ไม่กล้าก้าวข้ามผ่าน ไม่กล้าพัฒนาความสัมพันธ์ เพราะอะไรบางอย่างนะคะ ดูมีความกังวลน่ะ ดูแบบมีอุปสรรคเยอะแยะ อ่ะ เช่นบางคน บางคนอาจจะเพราะ เอ่อ เป็นเจ้านายเป็นลูกน้องกัน อย่างเงี้ย หรือบางคนอาจจะเป็นในเรื่องของ ใครบางคนมี มีแฟนอยู่แล้ว หรือว่ามีคู่อยู่แล้ว อย่างเงี้ย เพราะว่ามัน มันดูแบบมีความสนใจแต่ แต่ไม่กล้า ไม่กล้าทำอะไรมากกว่านี้ อาจจะแค่คุยๆนะคะ คุยๆ แต่ก็ยังดูมี มีเส้นอะ ยังดูมีกำแพง มี มีเส้นกั้น ไม่ก้าวข้ามผ่านเส้นตรงนี้สักที คืออาจจะรู้จักกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว แต่ก็ เอ่อ จะจีบก็ไม่จีบ จะเข้ามาคุยให้มากขึ้นก็ไม่กล้า อะไรอย่างเงี้ย เหมือนหมาหยอกไก่ เข้ามาออกไป เข้ามาออกไป เออ นะ แต่มันมีเหตุผลนะ มันมีเหตุผลอะไรบางอย่างที่ ที่เป็นแบบนี้ ก็อย่างที่บอกว่า อาจจะเพราะเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ด้วยหรือเปล่า หรือเพราะมี มีใครบางคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว อืม หรือว่าบางที่อ่ะ ในที่ทำงานเขาห้ามมีความสัมพันธ์กัน หรือบางทีไม่ได้ห้ามแบบตรงๆ แต่ก็เป็น เป็นคล้ายๆกับว่า คือ คือไม่ถึงกับเป็นกฎ แต่ก็เป็นธรรมเนียมที่ว่า เออ ไม่ควรจะคบหากันอะไรอย่างเงี้ย ก็จะถูก เอ่อ จับตามอง ก็เลยจะมีความรู้สึกแบบว่ากังวลไม่กล้าอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะคะ อ่ะ ทีนี้คนคนนี้เขาอยากคุยอะไรกับคุณคะตอนนี้ เขามีอะไรอยากจะคุยกับคุณมากๆ เขาอยากจะคุยกับคุณแบบ คือมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องซีเรียส ไม่ได้เป็นเรื่องจริงจัง แต่มันเป็นลักษณะที่ อยากคุย อยากคุยในเชิงที่ว่าไม่ได้คุยเรื่องงานน่ะ อ่า ไม่ได้คุยเรื่องงาน ไม่ได้คุยเรื่องซีเรียส คุยเรื่องของคุณ คุยเรื่องของเขา คุยเรื่องส่วนตัว แบบคุยเป็นการคุยแบบชิลๆอะค่ะ เออ เข้าใจไหม เข้าใจความหมายไหม คือคุยแบบชิลๆ เหมือนคนจีบกัน เหมือนคนคุยกัน คนที่เริ่มต้นทำความรู้จักกันอะ คือเขาอยากจะชิลกับคุณน่ะ อยากคุยแบบนั้น อืม แบบ แบบไม่ต้องคิดอะไรมาก อย่างเงี้ย แบบไม่ต้อง ไม่ต้องกังวล ไม่ต้อง เอ่อ คิดมากว่าคนอื่นจะมองยังไง หรือไม่ต้องคิดเรื่องอื่น ไม่ต้องคิดเรื่องของปัญหาอะไรต่างๆเงี้ย เออ อยากคุยให้ ให้สบายใจอะ ให้มีความสุข อืม แบบ เป็นเพื่อนกันก็ได้ อ่า แต่ว่าให้มัน ให้มันดูแบบใกล้ชิดกันมากขึ้น หรือสนิทสนมกันมากขึ้น อยากเข้าหาคุณมากกว่านี้ หรืออยากที่จะ อ่า เริ่ม เริ่มต้นจากความเป็นเพื่อนก่อน อย่างเงี้ยนะคะ คือเขาอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณกับเขาห่างเหินกันเกินไป หรือว่าเขาอยากจะทำความรู้จักคุณให้มากกว่านี้ แต่ก็มัวแต่ติดเรื่องนู้นเรื่องนี้ ไม่กล้าอย่างนั้นอย่างนี้ มันก็เลย ณ ตอนนี้อะ มันก็เลยมีความรู้สึกแบบ อยากที่จะปลดปล่อยตัวเอง อยากก้าวข้ามเส้นกั้น ในความสัมพันธ์นี้ อยากทำอะไรตามใจ แบบคำว่าทำอะไรตามใจก็คือเป็นตัวของตัวเองอะ รู้สึกยังไงก็แสดงออกไปอย่างนั้น อยากคุยอะไร อยากถามอะไร ก็คุย ก็ชิล อย่างเงี้ย เหมือน เหมือนเพื่อนทั่วๆไป คือเขาเองอะก็ยังไม่ได้ถึงขั้นกับว่าจะต้องจีบคุณแบบพุ่งเข้าใส่เลย จะต้องได้คุณมาเป็นแฟน จะต้องคบหากัน คือยังไม่ขนาดนั้นนะคะ ก็คือในความคิดของเขาก็คือคุยกันก่อน ทำความรู้จักกันก่อน เริ่มจากเข้ามาเป็นเพื่อนกันก่อน เป็นเพื่อนที่เป็นเพื่อนจริงๆอะ ไม่ใช่แค่คนที่รู้จักกัน เห็นหน้าค่าตา อะ รู้ว่าคนนี้ชื่ออะไร หรือว่าทำงานที่เดียวกัน เป็นเพื่อนร่วมงานอย่างเงี้ย คือมันยังไม่ใช่เพื่อนอะ ในความรู้สึกเขา มัน มันยังไม่ใช่ ไม่ใช่เพื่อนที่ ที่เป็นเพื่อนจริงๆ เออ แต่ที่เขาอยากเป็นกับคุณเนี่ยก็คือแบบเป็นเพื่อนกันจริงๆ ที่สามารถแบบชวนไปกินข้าว ไปแฮงเอาท์ ไปพูดคุยเรื่อยเปื่อยกันได้ พูดคุยเรื่องทั่วๆไปได้ อะไรอย่างเงี้ย ที่ไม่ใช่เรื่องซีเรียสนะคะ อืม แล้วเขาจะทำยังไง เขาจะคุยกับคุณไหม เขาจะติดต่อคุณมาไหมคะ คนคนนี้ อุ๊ย ติดต่อนะ ไพ่ใบแรกเป็น Magician เลย เทพแห่งการสื่อสารนะ ติดต่อแน่นะคะ เออ เร็วๆนี้ด้วยนะ ติดต่อแน่ แต่อาจจะแบบลับหลัง ลับหลังคนอื่น ก็คือโอเคแหละ มันอาจจะเป็นการคุยกันส่วนตัว อาจจะเป็นลักษณะที่ว่าไม่ได้คุยต่อหน้าคนอื่นๆน่ะนะคะ อาจจะเป็นการ เอ่อ ส่งข้อความทักเมสเสจไปตอนที่คุณอยู่บ้านแล้ว หรือเขาอยู่บ้านแล้ว คือเป็นการทำอะไรที่ลับหลังคนอื่น คนอื่นไม่เห็นนะ ประมาณนั้นนะคะ แต่ แต่เร็วๆนี้แหละที่เขาจะติดต่อไป ค่อนข้างเร็วมากด้วย เป็นหลักวันนะคะ ไม่ใช่หลักเดือนน่ะ แล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขาล่ะ อืม โอเค มีโอกาสพัฒนาเป็นคนรักได้ด้วยนะเนี่ย แต่ว่าจะไปอย่างช้าๆนะคะ ช้ามากๆ เนิบๆ แล้วก็จะเป็นการที่แบบว่า เอ่อ ลักษณะจะเป็นความเคยชินอะ เหมือนแบบพอเริ่มทำความรู้จักกัน เริ่มพูดคุยกัน ก็จะคุยกันไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ จนเป็นหลักปีนะ เป็นหลักปีเลยแหละ ถึงจะรู้ตัวว่า โอเค เรา เราจะเป็นแฟนกันนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะเป็นอะไรที่ช้าๆ เนิบๆ เชื่องๆ แต่ก็ค่อนข้างมั่นคงอยู่เหมือนกัน อืม คืออันนี้กรณีที่ถ้าคุณอยากจะเปิดใจนะ ถ้าคุณอยากจะคบกับคนคนนี้ อยากจะเลือกคนคนนี้ มันเป็นไปได้ไหม ก็ดูเป็นไปได้นะคะ ก็ดูแบบ เอ่อ มีแนวโน้มที่จะได้พัฒนาเป็นคนรักกันอยู่เพียงแต่ว่ามันช้าเท่านั้นเอง ช้ามาก แล้วยิ่งถ้าตอนเนี้ยคุณกับเขายังไม่ได้เริ่มคุยกันน่ะ ยังไม่ได้เริ่มแบบทำความรู้จักกันจริงจัง ยังแค่แบบเออทักทายแล้วเป็นคนอื่นคนไกลกันอยู่อย่างเงี้ย มันก็ยิ่งต้องใช้เวลานานนะคะ เออ อืม เนี่ยปืนออกมาเนี่ย ความสัมพันธ์เนี้ยมันเหมือนกับเป็นอะไรที่ต้องระมัดระวัง ซึ่งเราไม่ เรายังไม่แน่ใจอ่ะ ไพ่มันก็ยังไม่ได้ออกมาชัดเจนว่ามันต้องระวังเรื่องอะไร เดี๋ยวขอดูอีกนิดสิ มันมีอะไรที่ต้องระวังคะเกี่ยวข้องกันในเรื่องผลประโยชน์อะไรด้วยหรือเปล่า แล้วก็ เอ่อ มันอาจจะมี มีคนให้ความสนใจค่อนข้างเยอะไม่ใครก็ใครอ่ะ ไม่คุณก็เขาอ่ะ เป็นคนที่เหมือนกับว่ามีคนจับตามอง หรือมีคนให้ความสนใจ หรือบางทีมันอาจจะเป็นในลักษณะที่ว่าอย่างที่บอกอะค่ะ ถ้าสมมุติอยู่ อยู่บริษัทเดียวกัน ทำงานที่เดียวกันอย่างเงี้ย ถ้าจะคบกันมันจะกลายเป็นที่จับตามองของ ของคนอื่นๆรอบๆตัว แล้วมันอาจจะส่งผลกระทบ ต่องานหรืออะไรสักอย่างนะ คือมันมีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เออ เช่น เอ่อ ความน่าเชื่อถือ ชื่อเสียง อะไรอย่างเงี้ย นะคะ เข้ามาเกี่ยวข้อง อืม มันเป็นเรื่องของแบบ เนี่ย ปัจจัยภายนอก บุคคลรอบๆข้าง รอบๆตัว เพราะฉะนั้นจะทำอะไรมันดูแบบต้องระมัดระวังอ่ะ อืม อ่ะ โอเค จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ